สวัสดีครับ ผมนายสุธินันท์ รองพลครับรหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามสี่หนึ่ง นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอธุรกิจ Recharge ที่ผมได้ลองทำขึ้นมาเป็นบริษัทที่ผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ ก็คือหลักๆของธุรกิจนี้ก็คือจะเป็นการผลิตแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟเข้าไปใหม่ได้เมื่อใช้จนหมดนะครับ แล้วก็จะมีแคมเปญปลูกต้นไม้นะครับ เมื่อลูกค้าได้ซื้อแบตเตอรี่จากทางร้าน หรือรวมไปถึงการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ทางร้านก็จะปลูกต้นไม้ทดแทนนะครับ เพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับคนที่มาซื้อ แล้วก็มีบริการชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ถ้ารถไฟฟ้าที่หมดกลางทางหรือต้องการไฟจริงๆนะครับ ต่อมาเรามาดู ดับเบิลยู วัน หนึ่ง เอช กันนะครับ Who เนี่ยจากแบบสอบถามเนี่ย Who ก็คือลักษณะของผู้ของลูกค้าที่จะซื้อเนี่ย ผลสำรวจก็ออกมาว่า ก็จะเป็นบุคคลทั่วไป แล้วก็คนที่อยากมีส่วนร่วมในการลดโลกร้อน คนที่ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้า เช่นช่างไฟ กลุ่มผู้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ถ่านแบตเตอรี่ ก็ที่ที่ไปสัมภาษณ์มาก็มีอยู่สามคนนะที่ตอบเหมือนกัน แล้วก็มีอยู่สองคนที่ตอบเกี่ยวกับคนที่ใช้รถพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ What ก็คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการจากผลิตภัณฑ์ ก็คือจากที่ไปสัมภาษณ์มาก็เป็นการที่ได้ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด แล้วก็ผลิตภัณฑ์พวกแบตเตอรี่ถ่านนาฬิกาแบตรถยนต์ แบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟได้ตลอด แบตเตอรี่ที่มีคุณภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ต้องการแบตเตอรี่ที่คงทนใช้ได้นาน และไม่เกิดการระเบิดเมื่อใช้ไปนานๆ แล้วก็ได้ใช้แบตเตอรี่ที่มีพลังงานสะอาดไม่ก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ อีกทั้งก็ช่วยปลูกต้นไม้อีกด้วย แล้วก็ why ก็คือเหตุผลจำเป็นทำไมถึงลูกค้าต้องซื้อ ก็คือหนึ่งต้องการใช้แบตเตอรี่ แล้วก็เพื่อต้องการใช้ใช้พลังงานไฟฟ้าที่สะอาด แล้วก็ใช้ได้เป็นระยะระยะ แล้วก็ต้องการมาเปลี่ยนเปลี่ยนใช้เป็นพลังงานหมุนเวียน แล้วก็เนื่องจากเป็นถ่านที่ใช้ใหม่ได้ก็สามารถก็จะช่วยลดโลกร้อนได้นะครับ แล้วก็ต้องการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ Who ก็คือใครก็คือผู้ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจนะครับ ก็คือที่จากไปสัมภาษณ์มาครับก็จะเป็นตนเองเพื่อนร่วมงาน พ่อแม่ เพื่อนว่าจากเพื่อนที่แนะนำมาแล้วก็ผู้คนรอบตัวหรือช่างที่แนะนำมาแล้วก็เป็นพวกบริษัทรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เว้นก็คือช่วงเวลาและความถี่ในการซื้อซื้อนะครับ ก็จากที่ไปสัมภาษณ์มาครับก็จะเป็นช่วงโปรโมชั่นลดราคาหรือว่าช่วงที่อยากลดโลกร้อนหรือจะช่วยลดช่วยลดโลกร้อนนะครับ แล้วก็เมื่อใช้เริ่มใช้พวกนาฬิกาหรือว่าต้องใช้พวกที่ต้องใส่ถ่าน แล้วก็ซื้อ หก เดือนต่อครั้ง หรือเมื่อต้องการเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ Where ที่ไหน Where เมื่อไหร่ ก็คือช่วงเวลาและความถี่ในการซื้อก็จะเป็นซื้อทางช่องทางไหนใช่ไหม ก็จะเป็นทางออนไลน์แล้วก็ทางหน้าร้าน ในทางออนไลน์ก็จะเป็น ไลน์ Shopee ออนไลน์ แล้วก็ซื้อผ่านทางออนไลน์นี่ก็จะต้องเป็นการซื้อที่ต้องมีรายละเอียดคือค่อนข้างจะต้องน่าเชื่อถือให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็มีซื้อทางหน้าร้านด้วยนะครับ แล้วก็ how ซื้ออย่างไร ก็คือพฤติกรรมที่จะเกิดขึ้นในกระบวนการซื้อนะครับ ก็คือจากที่ไปสำรวจมาก็จะมีเป็นมีโปรโมชั่นและบริการที่ดี ความจำเป็นที่ต้องใช้และข้อดีข้อเสียของสินค้า รักโลกซื้อครั้งเดียวใช้ได้นาน เลือกซื้อจากคุณภาพและความเหมาะสมของราคา การแนะนำผู้ใช้แล้วก็มีการแนะนำจากช่างผู้ชำนาญการ ตัดสินใจตัดสินใจซื้อซื้อทันทีเนื่องจากมีรายละเอียดสินค้าที่น่าเชื่อถือหรือมีคนรู้จักแนะนำว่าแบตเตอรี่ใช้งานโอเคนะครับ ต่อมาเราจะมาดูความแตกต่างระหว่าง Business Model Canvas บี เอ็ม ซี แบบฉบับเก่าและฉบับใหม่นะครับ ซึ่งในฉบับใหม่เนี่ยหนึ่งเลยคุณลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนจากการมองบุคคลแบบกลุ่มเนี่ยจะเป็นการมองบุคคลแบบบุคคลมากขึ้น แล้วก็สองคุณค่าที่ส่งมอบเนี่ยจะเน้นย้ำถึงคุณคุณค่าที่ส่งมอบให้กับลูกค้ามากขึ้น สาม ช่องทางจะเพิ่มช่องทางออนไลน์เพิ่มมานะครับ สี่ ความสัมพันธ์กับลูกค้าก็จะเป็นเน้นความสัมพันธ์แบบสองทาง ห้า แหล่งรายได้ ก็จะเป็นการเพิ่มรูปแบบการหารายได้แบบใหม่ๆ เช่นการสมัครสมาชิก หก ทรัพยากรหลักก็จะเน้นเป็นทรัพยากรแบบดิจิตอล เจ็ด กิจกรรมหลักจะเน้นกิจกรรมที่สร้างคุณค่าให้กับคุณลูกค้านะครับ แล้วก็เป็น แปด พันธมิตร เพิ่มพันธมิตรแบบ Open Innovation เก้า โครงสร้างต้นทุน ก็จะเน้นเป็นการลดต้นทุนนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของ บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่ที่สอดคล้องกับ ดับเบิลยู เอช Question นะครับ ก็คือในธุรกิจของผมเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเพิ่มช่องทางการขาย เช่น ใช้สื่อโซเชียลในการประกาศข่าวสารและประกาศกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้สนใจเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม และสามารถเข้ามาซื้อขายได้ง่าย และสามารถคุยกับลูกค้าได้โดยตรงเลย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการบริการลูกค้านะครับ ก็คือการบริการลูกค้าเนี่ยทำได้ทั่วถึงทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความสะดวกรวดเร็วโดยไม่ต้องมีความกังวลนะครับ ก็มีบริการชาร์จไฟสำหรับรถไฟฟ้านะครับ ที่พลังงานหมดกลางทางนะครับ
กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมที่สร้างคุณค่าให้กับคุณลูกค้านะครับ เช่นการทำแคมเปญปลูกต้นไม้นะครับ เมื่อลูกค้าได้ซื้อของผลิตภัณฑ์จากทางร้านค้าเนี่ย เป็นทางเลือกให้กับคนที่สนใจเกี่ยวกับการช่วยโลกนะครับ เพื่อไม่ให้โลกร้อนขึ้นนะครับ ครับ